นี่ฮาว คลิปนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวจีนกับครอบครัวเรากันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไป สุวรรณภูมิ Airport แม่
ออกเดินทางจากบ้านจังหวัดหนองคายนะคะ ไปขึ้นเครื่องที่ท่าอากาศยานอุดรธานี จากนั้นไปลงที่สุวรรณภูมิ
นี่จะไปไหนกันคะ
จะไปเจแปนเอ้ยไม่ใช่ จะไปจีนจ้า
ตื่นเต้นไหมพ่อ
ตื่นเต้นครับ
เจอกันสุวรรณภูมิค่ะ
จากอุดรธานีเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ เราเดินทางกับสายการบิน การบินไทย รักคุณเท่าฟ้าฟ้าฟ้า ก็คือขออวยยศนิดนึงนะคะ นี่เธอราคาปกติเลย แต่มีของว่างให้กินบนเครื่องนะ แล้วก็ฟรีโหลดกระเป๋าใต้ท้องเครื่องตั้ง 20 กิโลแก
สุวรรณภูมิ
ถึงสุวรรณภูมิแล้วนะคะ เราก็มีหลานสาวตัวน้อยมารอรับ ซึ่งวันนี้เราจะเดินทางไปด้วยกันทั้งหมด 6 คนด้วยกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่าจะวุ่นวายแค่ไหน และแน่นอนค่ะ การไปจีนครั้งแรกเราไม่ไปเองเด็ดขาด ไปกับทัวร์เท่านั้น และทัวร์ที่เราเลือกก็คือ TTN Plus นะคะ อันนี้น้องชายกับน้องสะใภ้เป็นคนจอง
อ้ำ <laughs> จะไปไหนคะ
เดี๋ยวรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ที่เราใช้ในทัวร์เดี๋ยวเราจะแทรกไว้ระหว่างคลิปนะคะ
น่ารักจังเลย เย้ ไป
ครั้งนี้ทัวร์พาเราเดินทางผ่านสายการบิน Lucky Air นะคะ เป็นสายการบินของจีน ไฟที่เราบินจากสุวรรณภูมินะคะ สองทุ่มยี่สิบห้า ก็ค่อนข้างจะตรงเวลานะคะ ถึงจีนก็ประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบ นะคะ ลงที่ท่าอากาศยานคุนหมิงประเทศจีนค่ะ เอาถึงแล้ว ซึ่งเวลาที่จีนจะเร็วกว่าประเทศไทยประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ในส่วนของอินเทอร์เน็ตเราซื้อมาจากประเทศไทยแล้วนะ เปลี่ยนซิมเป็น Travel SIM ของTrue นั่นเองนะคะ ก็คือเราเลือกแพ็กเกจเป็น 5 วันนั่นเองค่ะ ราคาเดี๋ยวรวมไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ
<laughs>
พอออกมานอกสนามบินก็คือเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นแล้วค่ะ ได้หยิบเสื้อแขนยาวมาใส่2ตัว อ่ะ แป๊บแป๊บก็คือถึงโรงแรมที่พักแล้วนะคะ คืนแรกเราพักกันที่
เป็นไงบ้าง
Fly Fin Hotel ก็คือเดี๋ยวอ่านผิดขออภัยด้วยนะ อยู่ใกล้สนามบินมากๆเธอจริงๆมันเดินมาได้นะ แต่ว่าวันแรกไงเหนื่อยอยู่เขาก็เลยพาเรานั่งรถโค้ชมาส่งที่โรงแรมค่ะ
หอมจังเลย
ที่พักก็โอเคเลยนะคะ มีแบบฮีตเตอร์ในห้องเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ
โอ้
วาร์ปมาตอนเช้าเลย วันที่2ของทริป
เช้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
สบายดีอากาศเย็น
อากาศเย็นแม่ล่ะคะ
ค่ะอากาศเย็นนอนหลับสบายเพราะว่ามีเวลานอนน้อยค่ะ
เออแม่สวยนะคะวันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปกินข้าวกันค่ะ อาหารเช้านี้ เฮ้ยอันนี้น่าอีท เฮ้ยทาร์ตไข่
ค่ะ ค่ะไข่
กินอะไรดีแม่ นี่เราเห็นปลาท่องโก ก็อันนี้เหมือนโยเกิร์ต อันนี้อะไร เหมือนเบคอน อันนี้ก็เหมือนข้าวอะไรสักอย่าง
แบบมันโก
มันเอาไหม
ที่นี่ก็จะใช้เงินเป็นสกุลหยวนนะคะ อันนี้เราแลกที่ซุปเปอร์ลีกมาจากไทยแลนด์แล้วค่ะ
เราเริ่มจากตอนนี้เลยนะคะเริ่มจากตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะคะ วันนี้จะไปไหนบ้างไปไหนบ้างยังจำได้ไหมวันนี้จะไปไหนบ้าง จำไม่ได้ละโอเคนะคุณพี่ วันนี้ถ้ามีโปรแกรมนะคะอยู่คุนหมิงขึ้นวันไปน้ำตกคุนหมิงนะคะ น้ำตกใหญ่มาก เป็นคนที่สร้างขึ้นมาใหญ่แค่ไหนขึ้นอยู่กับเขาปล่อยน้ำแค่ไหนนะคะ โอเคนะคุณพี่ เซี่ยงไฮ้เป็นนิวยอร์กของประเทศจีนใช่ไหมเป็นเมืองใหญ่ๆเราเข้าไปเซี่ยงไฮ้เราจะเห็นเมืองใหญ่ๆตึกสูงๆทั้งนั้นเลยทั้งนั้นเซี่ยงไฮ้อยู่ตรงไหนนะคุณพี่อยู่ในหัวใจไก่ใช่ไหมคะอยู่ในหัวใจไก่ค่ะแล้วนอกจากเซี่ยงไฮ้เราบอกว่าปักกิ่งปักกิ่งมีที่ไหนไปมาหรือยัง ปักกิ่งคุณพี่ไปมาแล้วใช่ไหมคะปักกิ่งนะคะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้อยู่คอไก่ค่ะคุณพี่
และเพื่อการท่องเที่ยวอย่างสนุกสนานและไม่ป่วยนะคะ เราก็ต้องทำการเตรียมความพร้อมกันก่อน กล่องที่เห็นนี่ก็คือกล่องยาสมุนไพรจีนนะคะ ไกด์เขาก็จะมีขายบนรถนะ มันก็จะเป็นสมุนไพรจีนนั่นเองเธอเป็นน้ำๆนะ อยู่ในขวด 1 ขวดต่อ 1 โดสการทานนะคะ แล้วเขาก็จะมีหลอดให้เราเจาะดูดไปเลยหลังอาหารเช้าแล้วก็หลังอาหารเย็นนะคะ เรากินเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะไปภูเขาหิมะมังกรหยก ซึ่งอยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 4,500 เมตรเลยนั่นเอง ก็คือสูงกว่าจากที่เรามาจากประเทศไทยเยอะมาก เพราะฉะนั้นอาจจะมีอาการแพ้ความสูงตามมาได้เองนะคะ เธอถึงแล้วสวนน้ำตกคุนหมิง ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใจกลางเมืองคุนหมิงเลยนะคะ ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจยอดฮิตของชาวเมืองคุนหมิงกันเลยค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ให้กล้องหน่อย <laughs> หนาวไหมจ๊ะ <laughs> น้ำตกคุนหมิง อันนี้ก็คือ น้ำตกที่สร้างขึ้น เพราะว่าให้เป็นฮวงจุ้ยที่ดี เพราะว่าคอนโดข้างหลังตัวนี้จะได้ขายได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกใกล้ๆกันค่ะ เป็นไง ฉันเหมือน Chinese จีนไหม โอ้อากาศดีมาก เธอดูคอนโดข้างหลังนี้ เยอะมากเลย ชุดใจวิ่ง วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไปกันต่อ
น้ำตกคุนหมิงก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหญ่ยักษ์ของเมืองคุนหมิงเลยก็ว่าได้นะคะ นอกจากจะมีน้ำตกแล้วก็ยังมีสวนสาธารณะรอบๆนะเธอ คือมันไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะน้ำตกนี้บอกก่อน มันเกิดจากฝีมือมนุษย์จ้า
ปลาอะไรอ่ะ เหรอ ว้าว มันเช้าอยู่ก็เลย อุ้ยตรงนี้สวย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านเมืองของเขานะคะ ก็คือสะอาดใหญ่แล้วก็เป็นระเบียบมากๆเลยจ้า
มาวัดเหรอคะปู่ ตำหนัก
อ่ะเธอมาต่อกันที่ที่ที่สองกันจ้า ที่นี่ก็คือตำหนักทองนั่นเองนะจ๊ะ จริงๆไกด์จีนนะคะก็ได้อธิบายความเป็นมาประวัติศาสตร์นู่นนี่ตั้งแต่ราชวงศ์หมิงใดๆมา ก็คือฉันหลับนั่นเองเธอขออภัยฉันจำไม่ได้นะคะ
ดีใจได้ขี่หลังป่อ คุณป้าเหรอ
สีหน้าสบายใจเลยนะ
ไหวละ
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
<laughs>
วิ่งอยู่ตั้งนาน เข้าไปประตูนี้นะแสดงว่าเราเข้าไปที่ของราชเต่านะคะราชเต่านะคะเขายังไงอย่างชิงซีฮ่องเต้เขาก็นับถือลัทธิเต๋าใช่ไหมชิงซีฮ่องเต้ตลอดชีวิตของเขาเขาตามหาอย่างเดียว คือยาอายุวัฒนะ ตกหมดแล้วไม่เหมือนที่เราคิดนะคะไม่เหมือนที่แต่ว่าทั้งหมดค่ะตัวเสาหลังคาทั้งหมดค่ะเป็นธงเสาวิหมดเลยข้างในประดิษฐานใครข้างในประดิษฐานเจ้าพ่อเสืออยู่แต่ว่าเป็นเจ้าพ่อเสือที่ใส่เสื้อเกราะมีแค่ที่นี่ ตรงใช่ไหมเขาก็มี อันนี้สวยมากเขาจะบอกว่ามันคนที่คนแรกเป็นมันไป400 กว่าปีนะ ถ้าหลับตาลงนี่ก็ถึงไม่เป็นไร
อ๋อ
สูงด้วยสูงด้วยมูซันกุ้ยสูงเท่าไหร่นะ170ตกใจ
เอ <laughs> สนุกไหม
สนุกค่ะ
<laughs>
โอเค
เออ
ป๊อปมาไปเรื่อยๆป๊อปมา ป๊อปมา
เอากี่ตัว
ป๊อปมาเอากี่ตัวป้าเบียวกี่ตัว ป๊อปมา
สิ่งหนึ่งที่ดูแปลกตาไปจากที่บ้านเรานะคะ ก็คือคนส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะใช้รถไฟฟ้ากันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้า หรือว่าใดๆก็ตามนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะเธอ lunch time ที่นี่ก็คือแบบว่าจัดหนักจัดเต็มเมนูอาหารเต็มโต๊ะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะแบบว่าเลี่ยนๆกันนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ไกด์เตรียมน้ำพริกมาจากเมืองไทยให้เรา และเครื่องดื่มบนโต๊ะอาหารที่ต้องมีก็คือเบียร์นั่นเองจ้ะ สิ่งที่ต้องทำหลังอาหารก็คือการกินยา สมุนไพรจีนแพ้ความสูงเองจ้า ก็ใช้หลอดเจาะลงไปแบบนี้แล้วก็ดูดปืดปืดปืดเลย วันแรกฉันอาจจะยังแบบไม่ชินกับรสชาติเท่าไหร่นะพวกเธอ แต่ว่าวันต่อๆไปก็กินได้อยู่นะ
โบกมือให้กล้องหน่อย โอเค
มาค่ะ ที่ที่3ของวัน วัดหยวนทง เป็นวัดที่ใหญ่แล้วก็เก่าแก่ที่สุดในมณฑลยูนนานเลยนะคะ
ไหนดู
โน่นโน่นทางโน้นก็มี
อุ้ยปลาครับ ของจริง
เอ้ย จริงแม่ทางนู้นก็มี ทางนู้นก็มีป้าบิว
ไหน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 
นี่
ว้าว ป๊อปมาร์ท
มา
วัดนี้ค่อนข้างจะดูแปลกตาจากวัดที่เราไปเมื่อเช้านะคะ ก็คือไม่ได้สร้างขึ้นอยู่เหนือภูเขาหรือว่าอยู่เชิงเขานะคะ แต่สร้างตรงต่ำกว่าภูเขา โดยวิหารเนี่ยจะอยู่ต่ำที่สุด เนื่องจากว่าวัดแห่งนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นวัดโดยตรง แต่เคยเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมมาก่อนนั่นเองค่ะ คนที่มาที่นี่ก็เลยจะขอพรส่วนใหญ่ในเรื่องของการมีลูกแล้วก็การขอแฟนค่ะ
อันต้นอย่างนี้นะ
ไม่รู้
แปลกใช่ปะ
เนอะ สวยดีนะอันนี้ก็สวย
ต้นอะไรเนี่ย ของปลอม
ของจริง
ของจริง
ใช่
ของจริงก็พอมันอยากจะนั่งตรง
ไปต่อกันที่เมืองต่อไปกันเลยค่ะ เราออกจากคุนหมิงกันเลยนะคะ ก็คือฝนตกต้อนรับเราเลยเธอ อากาศก็คือ แปรปรวนยังไงก็ไม่รู้ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่เมืองต้าลี่ ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ ออกจากคุนหมิง เธอดูสิ อากาศคนละแบบกับที่คุนหมิงเลยค่ะคุณนาแดดจ้ามาก
อาหารเย็นของเรา ไปกินข้าวกันจ้า รสชาติเป็นไงบ้างคะ เบียร์ เบียร์ แก
这个5 块钱。
ใหญ่มาก เข้ามือฉันดู เท่านี้ อันนี้ทับทิม อันนี้ส้ม <laughs> อันนี้
พวกก็จะช่วยเขาขาย
ส้มเหมือนกันค่ะ
มันก็เขาก็เหนื่อย ก็ไม่เป็นไรแหละ ส่วนเขาเอง ใช่ส่วนเขาเองเขาก็
วันนี้เรากินข้าวเย็นที่นี่ เป็นแบบสุกี้หม้อไฟ แล้วก็อาหารจีนต่างๆ นี่รถที่เรามา แล้วก็หน้าร้านมีขายผลไม้
อันละ สองลูก10หยวนค่ะ10หยวนอันนั้นเลือกได้สองลูกค่ะ
สดมากคุณนะ
อ่ะ
คั้นกันสดๆเลยจ้า
โอเคนะ 好好好，可以了。
买你这个
啊，这边一起呢。
你
เอาเท่าไหร่แล้วนะจำไม่ได้ละทับทิมไอ้ทับทิม
กำลังเดินกลับโรงแรมค่ะ ที่นี่อยู่แถวเมืองโบราณต้าลี่
เธอสารภาพเลยนะว่า <laughs> ตอนแรกฉันก็ตกใจ เฮ้ย โรงแรมเราคืออยู่ในเมืองโบราณนี้จริงๆเหรอ คือเราต้องเดินผ่านอันเนี้ยเธอ เดินผ่านกำแพงอันเนี้ยทะลุเข้าไปข้างใน ก็คือ <laughs> โรงแรมอยู่ในนี้จริงๆ ซึ่งสองข้างทางนะคะก็จะเต็มไปด้วยร้านรวงต่างๆนะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบว่าร้านอาหารชิลๆปิ้งย่างหม่าล่าใดๆนะ ส่วนข้างในก็จะเป็นร้านขายของฝากของที่ระลึก อันนี้ฉันเล็งไว้ละ เดี๋ยวแม่ฉันมาซื้อแน่นอน เดี๋ยวไปเก็บของที่โรงแรมกันจ้า
โรงแรมของเรา
เดี๋ยวนะ โอเค ตอนนี้เรียนเชิญด้านนี้เลย
ว้าวโรงแรม นะ ใหญ่มากเนาะแม่ อุ้ยน่ารักมาก ใช่ มีทีวี อุ้ยทีวีดีเด้อว่าบ่ได้ มีกาน้ำร้อน เดี๋ยวห้องน้ำกัน นี่ ชิว
เก็บของเสร็จอะไรเสร็จเราก็มาเดินเล่นเมืองโบราณต้าลี่กันค่ะ ซึ่งอากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะ
อ้าว รสชาติเป็นไงบ้าง
รสพีช
รสพีช โหมีเต็มตู้เลย
เอาแบบนี้
คืนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอเวลากินหม่าล่าจิบเบียร์อุ่นๆเมาท์มอยกับน้องสะใภ้แล้วก็น้องชายก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่เที่ยวจีนคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหน ฝากติดตามในช่อง Biw Build Built กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาจนจบค่ะ